จีนล็อกดาวน์เซี่ยงไฮ้กลัวไหม
เออไม่ได้กลัวมากนะครับ
ครับ
ไม่ไม่ได้กลัวเท่าไหร่ แต่ว่าก็อาจจะทำให้ปัญหาเรื่องของ supply shortage supply disruption หลอกหลอนอยู่เงินเฟ้อก็ยังเฟ้อต่อไปนะครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่เรารับรู้อยู่แล้วไว้สำหรับเรื่องเงินเฟ้อนะครับ
อืม
ทีนี้ถ้ากลัวกลัวอะไรเนี่ย จริงๆแล้วสัปดาห์นี้ไม่ได้มีเรื่องให้กลัวแล้วก็ไม่ได้มีเรื่องให้ดี
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นความกลัวนะครับพี่เอกนะครับปนๆกันแล้วนะครับ
อ่าก็คือไม่มีปัจจัยบวกอ่ะมันก็เลยมันก็เลยคนก็เลยกังวลว่างั้นเถอะอ่า
ใช่ใช่ก็น่ากลัวเรื่องหนึ่งก็คือเราสังเกตได้ว่าคนหายนะฮะมูลค่าการซื้อขายในตลาดเนี่ย หายไปเยอะมากนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ศุกร์พฤหัสกับศุกร์พฤหัสกับศุกร์ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหยังคึกคักอยู่เลย breakout เปิด gap เทรดกันแสนล้านนะฮะแต่ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหลือ เก้าหมื่น แปดหมื่น เจ็ดหมื่น แล้วก็ หกหมื่น
แล้วยังไม่พอนะไม่ต้องอะไรอ่ะคุณประกิตพวกเราอ่ะเพื่อนเพื่อนผมหรือน้องๆหรืออะไรลาพักร้อนกันตั้งหลายคนไปเที่ยวตั้งหลายคน
นะครับ ครับ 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 โอ้ใช่ฮะ
อืม
ใช่เออแปลกมากเลยไม่รู้เป็นอะไรกันช่วงนี้นะฮะ
เออลาพักร้อนกันตั้งหลายคน
นะครับก็เที่ยวกันเยอะมาก
ก็เที่ยวกันเยอะอืม
นะครับ ครับ ครับก็บรรยากาศเป็นแบบนี้พอพอไปดูภาพกราฟทางเทคนิคนะครับเอ่อส่วนใหญ่นักเทคนิคจะมองไม่ดี
ครับ
อ่านะครับ ส่วนใหญ่ในเทคนิคมองไม่ดีอย่างเช่นเมื่อวันศุกร์เนี่ยเข้ารายการของพี่เอกนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้ารายการของพี่เอกก็เป็นพี่สมพงษ์มานะครับ
ครับ ครับ
ผมก็ไปนั่งฟังอยู่สักพักหนึ่งโอ้โหฟังแล้วเสียวไส้มาก
ครับ
เครียด ฟังแล้วเครียดนะอย่างเมื่อกี้คุณกิรติใช่ไหมครับ
ครับ
เข้ามาฟังไม่ทันแต่เดาๆว่าก็แนว
เป็นลบ negative negative
อ่าแนว แนวแนว negative แน่ๆแล้วแหละนะครับ
อ่าพี่เบงก็มองลิก negative พี่เบงก็มอง negative อืม
อ่า คือคือโดยรวมๆแล้วมองมองไม่โอกัน แต่ว่ามันก็มีเรื่องนึงที่อาจจะพอช่วยได้นะครับ
ครับ
คือมันมีสถิติอันนึงที่น่าสนใจว่าในช่วงวันสุดท้ายเอาวันทำวันก่อนวันทำการสุดท้ายเนี่ยของไตรมาสเนี่ยวันนั้นเนี่ยมันจะเป็นวันที่อนุพันธ์เนี่ยในเมืองไทยเนี่ยมันจะมีการหมดอายุลงมันจะมีความผันผวน
คล้ายๆ triple witching ที่ต่างประเทศใช่ไหม
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
มันของบ้านเรามันคือตกวันศุกร์ที่ผ่านมาใช่ไหม
วันศุกร์ที่จะถึงนี้ครับวัน
ศุกร์ที่จะถึงเหรอ
เอาวันพฤหัสวันพฤหัสประมาณวันไม่ได้วันพฤหัสวันพุธวันพุธวันพุธครับพี่เอก
พฤหัสที่จะ อ๋อก็คือวันที่สามสิบมีนาคมถูกไหม
ใช่ใช่วันทำวันก่อนวันทำการวันสุดท้าย
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าถ้าต่างประเทศเขาเรียก
นะครับ ทีนี้เนี่ยก็คือพูดง่าย
triple witching
อ่าก็ไว้ว่าจันทร์อังคารพุธเนี่ยนะครับเขามีสถิติอันนึงที่น่าสนใจครับว่าเออมันต้องดูที่ net buy sell ของฝรั่งในสิบวันก่อนหน้านะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งปรากฏว่าในใน net buy sell ของฝรั่งเนี่ยเอ่อถ้าในสิบวันก่อนหน้านะครับวันหมดอายุเนี่ยนะครับมันมันมันเป็นถ้ามันเป็น เป็น long เนี่ย วันสุดท้ายวันทำการกับวันสุดท้ายมักจะปรับเพิ่มขึ้น
ครับ
ถ้าเป็น short เนี่ยนะครับวันทำการสุดท้ายก็มักจะปรับลดลงผันผวนรุนแรง
นี่สถิติที่ต่างประเทศหรือสถิติในไทย
ในไทยสิบวันสุดท้าย
ในไทยอ๋อ
สิบวันสิบวันซึ่งข่าวดีก็คือตอนนี้สิบประมาณเจ็ดวันเพราะเรายังไม่รวมของวันนี้กับวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
มันเป็น long อยู่ประมาณ สองหมื่น สัญญา
อืม
อันนี้ของฝรั่งอันนี้อาจจะเป็นข่าวดีแล้วมีเรื่อง Windows Dressing แล้วก็พอไปดูภาพภาพรายไตรมาสจริงๆนะฮะเอาเฉพาะเดือนมีนานะฮะเฉพาะเดือนเดียวอ่ะเดือนสุดท้ายของไตรมาสอ่ะ
ครับ อืม
ตลาดอ่ะมักจะตอบสนองต่อทิศทางของต่างชาติที่เข้ามาในเดือนนั้น
ครับ
ซึ่งในเดือนมีนาคมเนี่ยตอนต้นเดือนโอเคเขาเป็น short
อืม
เพราะว่ามันมีเรื่องรัสเซียยูเครนแรงมากแต่ว่าหลังจากสัปดาห์แรกปุ๊บ long มาตลอดเลย
อืม
มันก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่หนักนะฮะการลงของตลาดนะครับเป็นไปได้แล้วก็พอเราเข้าสู่เดือนหน้ามันก็จะมีเรื่องการประกาศผลประกอบการซึ่งคาดหวังได้ไตรมาสหนึ่งว่ามันจะดีมากๆย้ำว่ามันมันจะแค่
ครับ
peak ไตรมาสหนึ่งนะฮะไตรมาสสองมันจะแย่ไตรมาสสามก็จะแย่ด้วยเพราะว่า ไตรมาสสองมันจะมีปัญหาเรื่อง margin บางเรื่องของราคาวัตถุดิบที่มันพุ่งขึ้นมานะครับ
อืม
ผมก็เลยยังไม่ได้คิดว่าเราจะนำไปสู่การจุดจบในปลายสัปดาห์นี้เพราะว่าภาพของ Set Index เนี่ยแม้ว่ามันนิ่งๆนะฮะในทางเทคนิคนะฮะหนึ่งอย่างแรกเนี่ยมันก็ยังอยู่เหนือบริเวณ gap ที่เปิดไว้
อืม
อ่าหนึ่งหกหกแปดอ่ะยังยังอยู่ที่บริเวณ
อ๋อ
gap แล้วสังเกตได้ว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็
อ่าก็ ก็คือยังยังเหนือแนวรับอ่ะพูดง่ายๆคุณ
อ่ะก็ยังเหนือแนวรับอ่ะแล้วก็เมื่อวันศุกร์เนี่ย มันก็ยังมีความพยายามที่จะขึ้นไปเบรกแนวต้าน break break แนว
ครับ
trend line ที่กดลงมาคือหนึ่งหกแปดหกเพียงแต่ว่าไปไม่ได้
ครับ
ไปไม่ได้ก็คว่ำลงมา
อืม
แต่ถ้ามันเป็นการคว่ำลงมาแล้ววันศุกร์มูลค่าการซื้อขายมันเพิ่มขึ้นมากกว่าเมื่อวันพฤหัสอันนี้มันค่อยน่ากลัวนะฮะแต่มันเป็นการคว่ำเพราะว่าวันศุกร์มูลค่าการซื้อขายยังลดน้อยลงไปอีก
ครับ อืม อืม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 
มันก็ไม่แปลกไหมอ่ะที่คนมันไม่เล่นกันเขาก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเงียบๆมันก็ได้แต่รอวันที่คนจะกลับมาซึ่งก็ไม่รู้วันไหนนะฮะแต่วันช่วงเวลานี้ผมว่าเราต้องจับตาต่างชาติไว้ให้ดีเพราะว่าเขาเขาเริ่มมีการ
อืม อืม ครับ
roll over ใน เซ็ต ห้าสิบ ผมว่าเขาต้องมีการขยับตัว ถ้าเลือกข้างเช่นเบรก
อืม
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก จุดแน่นอนสัญญาณทางเทคนิคดีตลาดก็น่าจะไปต่อโอเคถ้าเขาไม่เลือกข้างขึ้นเขาทุบลงมาต่ำกว่าหนึ่งหกหกแปดเราก็ชิ่งเพราะนั้นกรอบการเคลื่อนไหวสัปดาห์นี้มันสำคัญมากหนึ่งหกหกแปดถึงหนึ่งหกแปดหก
อืม ครับ
ไปทางไหนเราก็ไปทางนั้นแต่ แต่เท่าที่ survey นักวิเคราะห์เทคนิคส่วนใหญ่แล้วมองแย่กันเกือบหมดเลย นะครับก็ก็ต้องระวังด้วยแล้วกันนะครับ
อืมอืม ครับแปลแปลว่ายังไงอ่ะคุณในมุมมองของคุณประกิตก็คือว่าไม่ไม่ได้กังวลมากใช่ไหมไม่ได้กังวลมาก
ส่วนกลุ่มหุ้น คือคือผมอยู่ในฝั่งที่ยังไม่สามารถตัดสินใจได้แต่เริ่มเสียวไส้เพราะคนมองไม่ดีเยอะ
อ๋อ เริ่มเสียวไส้แต่ยังไม่ตัดสินใจว่างั้นเถอะ
ใช่ก็เลยต้องรอให้มันออกจากกรอบนี้ก่อนแล้วกันค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าถ้าเกิดพูดง่ายๆคือกรอบกรอบเนี้ยถ้าเกิดมันทะลุต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยเยอะๆอย่างเงี้ยก็ต้องระวังถ้ามันทะลุขึ้นไปพันเจ็ดก็แปลว่าปลอดภัยแล้วคุณประกิตกำลังจะบอกงั้น
ใจก็ใจ ได้ พอแค่เกินหนึ่งหกแปดหกผมว่าก็ขึ้นเยอะแล้วครับพี่เอก
อ่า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 เพราะว่า
หกแปดหกเพราะว่า ตอนนี้มัน
ห้าหกวันเนี่ยมันไม่เกินเลยหนึ่งหกแปดหก
ใช่ใช่แล้วก็แต่ว่าข้อดีก็คือมันก็ยังเหนือกว่าเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันนะครับ
ครับครับ
ตอนนี้มันก็ยังเลี้ยงตัวอยู่เหนือห้าวันมันก็ยังไม่ได้ภาพยังไม่ได้ฟ้องอะไรที่แย่ลงนะครับ แล้วยิ่งไปดู
ครับ
อาร์ เอส ไอ เราก็จะพบว่ามันก็อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าไอ้ที่เราเห็นมันไม่ยอมขึ้นเนี่ยคือมันอยู่กับที่
อืม
คือมันอยู่กับที่นะฮะทีนี้
ครับ
เอ่อ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังตัด signal line ขึ้นอยู่สัญญาณทุกอย่างมันก็ยังดูเหมือนจะเอื้ออำนวยเพราะนั้นรอรอได้ก็ดีแต่ในระหว่างที่เรารอเนี่ยเราก็ต้องมีจะเล่นหุ้นอะไรดีล่ะ ช่วงนี้ผมว่าหุ้นเล็กกลายเป็นกลับมา
อืม
popular นะครับหนึ่งอย่างแรก
ครับ
Bitcoin อ่ะสวย นะครับเพราะนั้นพวกหุ้นเหมืองอ่ะเราอาจจะเก็งกำไรระยะสั้นได้นะครับหรือพวกพวกหุ้นอ่า ไอ ที พวก Digital Transformation ไอ ที Solution นะครับซึ่งอย่างในสัปดาห์นี้ผมอยากจะเน้นไปที่สองตัวเช่น บี อี แปด อ่ากับหุ้น
ครับ
Secure สองตัวเนี้ยเราอ่ะ
บีอีแปด นะเดี๋ยวก่อนนะวันนี้วันนี้หุ้นที่จะเลือก
ได้ได้
top pick เป็น บี อี แปด นะตัวแรก
ได้ครับ บี อีแปด
บี อี เออ บี อี แปด อ่ะ ทำอะไรเหตุผลอะไรเชิญครับ
เนี่ยมันก็เป็นหุ้นในกลุ่มพวก Digital Transformation นะครับซึ่งช่วงนี้พอ volume มันบางๆก็เป็นไปได้ครับตลาดอาจจะมาหาหุ้นเล็กในการ trading อ่ะตัวเนี้ยมันอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่พอจะให้เราก้อมแกล้ม trading ได้
อืม
นะฮะอ่ะถ้าดูจากทรงกราฟก็รู้สึกเหมือนว่าจะไปได้
เบรกเหรออืม
ถ้าเบรกผ่านสี่สิบก็อาจจะไปได้ต่ออ่ะเราก็อาจจะรอเบรกหรือเราจะเราอาจจะไปเคาะเล่นตอนนี้เลยก็ได้นะครับ
ครับ
หรืออีกหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับพวก Secure อ่าพวกระบบพวกป้องกันนะฮะการโจรกรรมทางด้านของพวก ไอ ที อ่าพวก ไอ ที Solution อย่างเงี้ย นะครับ
อืม
Secure ก็ดูน่าสนใจเพิ่งฟื้นขึ้นมาจากบริเวณ
เดี๋ยวก่อนนะเอาเอาเอาทีละตัว B บี อี แปด ได้ยังไงนะ บี อี แปด ซื้อที่เท่าไหร่อะไรยังไง
บี อี แปด คือแล้วแต่เลยครับถ้าเราจะรอ safe ก็รอเบรกสี่สิบก็ได้รอเบรกสี่สิบเราเคาะตามหรือเราอาจจะเทรดกันตั้งแต่ตอนสามแปด
ครับ
สามเก้าก็ได้ นะครับ
อ่าเป้าหมายประมาณเท่าไหร่
อ่ายืน โอ้ถ้าเบรกสี่สิบได้ก็น่าจะกลับสักสี่สิบสี่ มันก็มีลุ้นนะฮะมันก็มีลุ้นครับ
ครับ ครับเหตุผลที่คุณประกิตแนะนำ บี อี แปด นี่เทคนิคหรือว่ามีมีมีปัจจัยอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
มันเป็นช่วงช่วงช่วงของช่วงนี้ครับที่ตลาดมูลค่าการซื้อขายเบาบาง
อืม
แล้ว Big Cap พวก Large Cap มันไม่มีคนเล่น
อ่า
อ่าแล้วถ้าเราจะหลีกไปที่อะไรช่วงนี้ธีมช่วงนี้มันก็ต้องไปเน้นพวกนี้อยู่แล้วพวก Digital Transformation
อ๋อ
ซึ่งในกลุ่มหุ้น Digital Transformation เนี่ย บี อี แปด ผมคิดว่ายังไม่ได้ดูแพงจัดมากนัก
ครับ
อ่ะมันก็เลยสามารถ
ครับ
trading ได้นะครับ
ครับ
เช่นเดียวกับพวก Secure อ่านะครับ
อ่าตัวต่อมาซิเคลียร์ครับปิดอยู่ที่ยี่สิบเก้าบาทครับ
อ่า อ่านะตอนนี้มันอาจจะแกว่งตัวนะฮะแต่ก็ยังสังเกตได้ว่ามันก็ยังเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นอยู่นะครับ เราเอา safe safe อ่าเราเอา safe safe เราก็รอเบรกผ่านสามสิบบาทเราค่อยเล่นตามก็ได้ครับเมื่อวันศุกร์จริงๆเราดูเหมือนว่าจะเบรกแล้วนะแต่ช่วงบ่ายของตลาดอ่ะมันเป็นช่วงของพวกแบบ
อืม
net settlement เกิดขึ้นเยอะก็คือซื้อเช้าขายบ่าย เราต้องระวังเหตุการณ์นี้อีกด้วยนะครับของตลาดช่วงหุ้นไทยช่วงนี้คือช่วงเช้ามันจะดูเหมือนดี
ครับ อืม
ตอนบ่ายเขาจะ take take ปลากัน อ่ะหุ้นมันก็จะเป็นลักษณะของขึ้นก่อนช่วงเช้าแล้วก็จะคว่ำลงเพราะฉะนั้นช่วงเช้าเราก็เน้นเข้าไวออกไวก็ได้
อืม อืม ครับวันนี้ก็คือฝากตัวเล็กไว้สองตัวใช่ไหม บี อี แปด กับ Secure อ่าเป้าหมายมีไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
Secure เป้าหมายมีไหม
อู้ผ่านสามสิบได้เอาให้เกินยอดเมื่อวันศุกร์ที่แล้วครับก็ลุ้นไป สามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ
อ่าก็สั้นๆอ่ะพรุ่งนี้ก็
เอาสั้นๆสั้นๆครับ
สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ค่าเวลาไว้ก่อน
ครับใช่
นะครับเพราะฉะนั้นคุณประกิตอยู่ในมุมที่ระวังแต่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะบวกหรือลบผมเข้าใจถูกนะ
ใช่ครับเสียวไส้
อืม เสียวไส้
ก็มีมีบางเรื่องอ๋อข่าวดีอาจจะมีก็ได้นะฮะเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าเป็นเรื่องต่างประเทศเนี่ยวันสัปดาห์นี้เชื่อว่าจะมีการเจรจาระหว่างรัสเซียยูเครนเนี่ยเป็นแมตช์สำคัญ
อะไรอ่ะ เออ
มันจะเป็นแบบ
เออ
talk ระหว่าง person ระหว่างพวก high level คุยกัน นะครับ
วันไหนวันไหน
เออไม่แน่ใจวันนะแต่เขาบอกว่าสัปดาห์นี้จะมีความพยายามที่จะให้เจรจาเพราะว่าฝั่งของเซเลนสกี้เนี่ย เอาฝั่งของรัสเซียก่อนฝั่งของรัสเซียเนี่ยเหมือนจะแพลมๆออกมาว่าเห็นว่าการ ศักยภาพทางทหารของยูเครนลดลงแล้วอ่ะตอนนี้เขาอาจจะโฟกัสแต่เรื่องดอนบาส
ครับ ครับ
เขาอาจจะไม่จำเป็นต้องยึดทั้งยูเครนอันนี้คือฝั่งรัสเซีย
อืม อืม
ฝั่งของยูเครนเซเลนสกี้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเฮ้ยเขาพร้อมที่จะ เข้าสู่การเจรจาให้ได้อย่างที่รัสเซียต้องการในเรื่องหนึ่งก็คือให้คงสถานะความเป็นกลางปลอดนิวเคลียร์และเรื่องดอนบาสเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ไป
อืม
fight เอาคืน
อืม
ว่ามันมันมีโอกาสที่จะจะจอยกันได้แล้วก็รอบนี้ก็ฝรั่งเศสก็จะเข้ามาช่วยด้วยเพราะว่ามาครองเองก็ออกมาเตือนปูตินเลยว่าช่วงนี้ you ไม่ต้องมีคำพูดหรือ action อะไรออกมานะ ต้องระวังนะบรรดาผู้นำประเทศต่างๆให้นิ่งๆอาทิตย์นี้ก็มีลุ้นนะฮะที่การเจรจาจะเกิดขึ้นนะครับ
อืม ครับครับอ่ะชัดเจนชัดเจนขอบคุณครับคุณประกิตครับเช้านี้ครับขอบพระคุณครับ